ไปค่ะพส
ไปค่ะพศ
ช่วงนี้เราไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้ เราเลยไปเที่ยวที่บ้านตัวเองกันค่ะ
ไปเที่ยวจากคอนโดดรีมไปบ้านตี้ค่ะ ทางสั้นๆ แต่ได้ feel ใหม่อยู่นะ
ไม่พอแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามที่ทุกคนถามมาใน IG ด้วย พร้อมแล้วค่ะ
ไปกัน
ฮัลโหล
Aloha
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GoyNattyDream ค่ะ
อุ้ยหอมจังเลย
พวกเรามา
อุ้ยหอมมาก
อุ้ยกลิ่นเหมือนส้ม
กลิ่นส้ม
กลิ่นส้มไง ขอพูดก่อนได้ไหมวันนี้เราจะไปทำอะไรกัน
กูโยน
เราจะเดินทางโดยรถบ้าน
เราจะเดินทางจากคอนโดนี้นะคะ ไปยังบ้านนัตตี้
นัตตี้ ซึ่งเป็นบ้านที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นเลย ทุกคนจะได้เห็นครั้งแรกเป็นบ้านที่เป็นป่า เพื่อที่จะไปปิกนิกกันที่ที่สนามหญ้า
ถูกต้อง
โอเค
เออ อะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้นะคะตะกี้ทุกคนบอกไปว่ามันหอมมาก
จริงหอมมากเลย่อ่ะกลิ่นส้ม
ใช
ซึ่งตัวที่ก้อยใช้นะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ เจลล้างหน้านะคะวิตซีเมอร์ซี่ค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นเจลใสแบบนี้เลย นี่ คือพอเป็นเจลใสๆใช่ปะมันก็แบบ มันก็คือทำอุ้ยนี่หอม
หอม
จริง
เห็นไหม
หอมจริง
กลิ่นหอมมาก
ก็คือมันทำความสะอาดนะคะ มีส่วนผสมของวิตามินซีก็คือทำให้ผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใส
อืม อืม
ทำให้ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื้น
เออ
แล้วก็มีกลิ่น
อุ๊ย
เออ
หอมของเปลือกส้มอย่างที่ทุกคนแบบได้กลิ่นไปนะคะ
เออแต่หน้ามัน
เอ
และที่
สวย
อ
สำคัญก็คือมันไม่แห้งนะคะ ไม่เอี๊ยดนะคะ หน้าไม่เอี๊ยดเดี๋ยวเราจะล้างให้ดูกันเลย
อืม คือระหว่างที่ก้อยล้างหน้าเนี่ยต้องมีการบำรุงต่อเพราะหน้าสะอาดใสแล้วต้องยังไงต่อดีม
อืม ถูกต้องพอล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็ต่อด้วยตัวนี้เลยจ้า Mercy วิตามินซีเป็นน้ำตบหลักๆ
เป็นยังไงคะ
เลยเขาบอกว่าช่วยเรื่องสิว
อืม
เออเป็นน้ำตบช่วยเรื่องสิว พวกที่มีสิวผดเนี่ย
อืม
สามารถทำให้หายได้อย่างเร็วไวเลยใช่
จริงเหรอเออช่วงนี้กูเป็นสิวผด
ฉันเป็นเนี่ยอันนี้อย่างอันนี้เรียกว่าสิวอักเสบใช่ปะอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน จะลดการอักเสบลงเออว่าเราก็อ่ะนี่ค่ะ
เหรอ เออดีอ่ะ ไม่ทานเลย
ใช่เลยน้ำตบ เพราะว่าล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ทีนี้ก็ใช้น้ำตบอย่างนี้ ตบหน้าเข้าไป อืมจะทำให้หน้าขาวใสด้วยเพราะมีวิตามินซี
เออ แล้วช่วงนี้
โอ้ยหอมแบบ
แล้วก็ยังไงลดช่วยลดรอยริ้วรอยจากสิวด้วยนะ
แล้ว แล้วแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ การบำรุงแบบเข้มข้นก็คือเซรั่มข้น
นั่นก็คือ
ขอบอกตัวนี้ก็ใช้ทุกคืน
ใช่ มันมีอะไรรู้ป่ะ มันมีวิตามินซีสามอนุพันธ์ที่มีความเสถียรมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะมันเลยทำให้เป็นการฟื้นฟูผิวได้เร็วมากมึง เห็นผลได้ตั้งแต่วันแรกเลย มันจะทำให้หน้ามึงอะกระจ่างใสขึ้น
อ๋อ
พวกรอยสิวอะไรเงี้ย ก็คือลดลง พวกสิวอักเสบอะถ้ามึงทาปุ๊บสิวอักเสบพวกนั้นอะจะลดการอักเสบลงด้วย เพราะเขามีอะโลเวล่าค่ะ
เออ
ซึ่งวิธีใช้ของเขาอะคือมึงหยดไปแค่สองสามหยดพอ อย่าหยดเยอะเกินไป
ไหนลองดูเนื้อหน่อย
นี่หนึ่ง
โอ้ย
สองเอ
โอเค
ฉันชอบกลิ่นส้มมากเลยอ่ะ
ออย่างนี้
มันหอม
ไม่ต้องทาเยอะมากเพราะว่าอันเนี้ยมันเข้มข้นมากอยู่แล้ว
ซึ่งถามว่าราคาเท่าไหร่บ้างจ้าพูดไปสิ
ของฉันเจ็ดเก้าศูนย์
ของฉันสองสามเก้าจ้ะ
และของฉัน 590 บาทค่ะ
สามอันเนี้ยรวมกันเป็นเท่าไหร่ดีม
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
แต่ว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อในรายการนะคะ ลดเหลือ 999 เท่านั้น
ได้ไปทั้งหมดสามตัว
ถูกต้อง
เออ
ใช
เลย
ลดไป 600 ก่ว่าบาท คือคุ้มมาก ๆ นะคะซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะ
เก้าร้อยเก้าสิบ
ตลอดเดือนพฤษภาเลย สามารถกด add ไลน์เขาไปได้นะคะ ตรงข้างล่างนี้ตึ้งตึ้งเพื่อไปกดรับของโปรโมชั่นบอกว่ามาจากรายการ GoyNattyDream นะจ๊ะ
อุ้ยเวลาเหลือน้อยแล้วนะเดือนนี้จะหมดแล้วนะ
เออต้องรีบแล้วครับ
ใช่
โอเคจ้า ขอไปเตรียมตัวก่อน เจอกันที่
เจอกันจ้ะ
รถบ้าน
เย้
ว้า
ทารุมิติก่อนนะคะ
อารมณ์พิเศษเลยค่ะ
น่ารักมาก
อุ้ยน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักน่ารักมากจริง
ไม่แต่น่ารักเพราะอะไรเพราะว่าแอบจัดไง
ถูก มอง ใช่
คืออย่างนี้รถเขาว่าสวยอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราก็เฮ้ย เพิ่มกิมมิคเพิ่ม detail ให้มันแบบ เฮ้ย น้ำส้มหนึ่ง
ผลไม้ปลอมสองน่ารักมาก
อะไรหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปปิกนิกกันข้างล่าง
สวัสดี
ซึ่งต้องเกริ่นก่อนว่าที่พวกเราอ่ะ หาเรื่องคุยกันเนี่ยเป็นเพราะว่าเราจะได้สนิทกันมากขึ้น
อ่ะอันนี้เรื่องจริง
โอ้
อย่างตี้ดีมเคยไปเที่ยวกันมาสองสามทริปแล้วป่ะก้อยเข้ากลุ่มนี้หลังกลุ่มนี้หลังสุดนะคะ
ไกล
มันมีคำถามหนึ่งเลยเขาถามว่าอะไรที่เรารับไม่ได้อยู่กับเพื่อนมากที่สุด
อ๋อเวลาไปเที่ยวกันใช่
นิสัยเหรอ
จริงๆกับเออเอาแบบว่าไปเที่ยวกันแล้วกันมันจะได้เข้าธีม
ไหม
หรือจะเป็นนิสัยก็ได้เฮ้ย
มันจะมีคนไม่อาบน้ำแต่จริงๆก็รับได้แหละเพราะว่าเราแยกกัน
ไม่ไม่มันชินแล้วเว้ย
เออมันชิน
เอา
แต่ถ้า
แล้วอ่ะ
งี้ได้เจ็ดคนใครไม่อาบน้ำบ้าง
แอมมี่ คนแรกเลยตากล้องกูเนี่ย
ใช่
ใช่บัสบัสสองด้วย
คนที่สอง อีบอสซอก
เพราะว่าเดินคู่กัน
นอนคู่กัน
มึงไม่ต้องมาเสียงดังมึงด้วย
เออมึงเงียบไปก่อน คนที่สามอีน้ำหอม สวยชิคนะคะ อีดอกไม้อาบน้ำเหมือนกัน
ไม่อาบอีน้ำหอมเนี่ยเป็นคนที่ผมมันตลอด กูจะรู้สึกได้มึงรู้สึกปะอาบน้ำ
ต่อมา
อ่ะ อีวิโอเลต
วิโอเลต
มีความเชื่อว่ากูเป็นฝรั่ง
ฝรั่งเหรอ
ฝรั่งอาบน้ำรอบเดียว แต่มึงรู้ไหมฝรั่งอาบน้ำรอบเดียวเพราะว่าเขาอยู่เมืองหนาว
ใช่ แล้วมันร้อน
เอาล่ะ
แหมแล้วว่า
อาบ
อาบเฮียอะไรได้
แต่ก้อยเนี่ยบอกเลยก้อยจะเป็นสายนอนคนเดียว ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แต่มึงสองคนอะแปลกเพราะว่ามึงต้องเข้าใจก่อนนะเจ็ดคนอะไม่อาบไม่ห้าอาบแค่สองอ่า
เออ คำถามที่สอง
ยังอย่าเพิ่งไปคำถามที่สอง เอจะตกลงมาใส่กูอยู่แล้วอ่ะ
ภาพก็สั่นเสียงก็กึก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 เอง
เสียงค่อนข้างดังมากนะคะ
เอางี้นะ รอไปถึงบ้านแล้วค่อยคุย จบ ตอนนี้นอนก่อนพักผ่อน
โอเคค่ะ เจอกันที่บ้านบนรถบ้านค่ะ
บายค่ะ
ในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงบ้านของเราแล้ว
โอเค
มาคำถามถัดไป กูถามเลยกูจำได้ ถ้าเราอะสามคนได้เป็นรัฐมนตรี จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอะไร
จะเป็น กระทรวงอะไรบ้
อะไร
นี่ไม่ใช่ความลับเป็นจินตนาการ
าง
เป็นจินตนาการอ่ะมึงคิดว่ามึงเหมาะกับกระทรวงอะไร
กูยังคิดไม่ออก กูขอคิดก่อน
ไอ้กระทรวง
เอางี้เอางี้คิดให้เพื่อน มึงคิดว่าดีมเหมาะกับกระทรวงอะไร
เอออ่ะ
ไม่เหมาะแต่กระทรวง
ไม่เหมาะเป็นรัฐมนตรี กูบอกเลย อีดีมมึงไม่เหมาะเป็นรัฐมนตรี
กระทรวงการคลังไง
การพ่อมึงเหรอ
การคลัง อยากเงินประเทศหายแน่
มึงมึงขอขอเล่านะ
เงินประเทศหาย
อีดีมเนี่ย
แต่เงินกูหายน้อยสุดนะ
เป็นผู้ที่ดูแล เป็นพี่ที่ผู้ที่ดูแลบัญชีของบริษัทเรา
เออ
ใช่
ตัดภาพมาสามเดือนผ่านไป อีดีมไม่ทำเหี้ยอะไรเลยสักอย่างเดียว
เงินมันยากมาก พวกมึง
อ่ะแต่มัน
ไม่อะ
ลองไปทำดู
ยากแต่มันยากแต่มันยาก
คือแป๊บนึงกูแค่อยากมีพอประเด็นคือ มึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีสิ่งนี้อยู่
ใช่ไม่รู้ เพราะจดบริษัทอ่ะ
ทำบริ
มันไม่ใช่แค่เงินเข้าเงินออกนะทุกคนรู้ไหม
เออ มันมีเรื่องภาษงภาษีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะ
งงมาก
อ่ะดีมก็คือไม่ได้เป็นรัฐมนตรีส่วนนัตตี้เนี่ย
ไม่ได้เป็น
มันจะมีความ
กระทรวงวัฒนธรรมได้อยู่
เออใช
อ่ากูเป็นก่ระทรวงทำไมวะ
ก็มึงดูแบบ
มึงดูแบบ มึงดูสนับสนุนเออศิลปะ art แล้วมึงก็ดูลำไทย
เออกู กูจะทำท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
มึงดูแบบ
อ๋อ
มึงดูแบบจะทำให้แบบ
วัฒนธรรมไทยได้แบบไปสู่ชาวโลกได
เออเออเออ
ด้วย
ได
ใช่
แล้วกูไม่อ้ยู่กระทรวงนี้เหรอ
มึงก็ได้นะ
กูอยู่กระทรวงนี้ก็ได้
แต่ว่ามึงไปเป็นแกนนำดีกว่ากูว่า
ใช่เอาของมึง
เออ มึงไปเป็นแบบ
มึงเหมาะเป็นเอ่อมึงเหมาะเป็นคนที่เป็นกระทรวงยุติธรรมอยู่นะก้อย เหมือนมันเป็นคนที่เห็นความเขาเรียกว่าอะไรนะความไม่เท่าเทียมกันในสังคม
ไม่เท่าเทียมไม่ ถูกต้อง
เอ
เออ เพราะฉะนั้นก็เหมาะมาก
อ
สู้เพื่อโลกเราก้อยไปกระทรวงยุติธรรมก้อย
เออ ไปเลย
แล้วในขณะสมมติกูสองคนเป็นรัฐมนตรีอยู่ตอนนั้นมึงจะทำอะไรเพื่อรัก
กระบอกเสียง support พวก
เออ มาเป็นกระบอกเสียง
เออ
มึง
เออ สร้างกระบอกเสียง
อีกทีหนึ่ง
กูเห็นกระบอกเสียงสองคน
คือ
ใครคนหนึ่ง
กับบสอง
มึงกับอีบอสอกกูว่าแล้ว
อินฟลูเอนเซอร์
กูว่าแล้วต้องเป็นบอสอก
เมืองมาสักแต่ภูมิใจมากชอบชอบเป็นกระบอกเสียง
จริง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 เป็นเรื่องที่
เออ
มาก
ดีเป็นเรื่องที่ดี
อ่ะ
โอเค
ค่ะ อ่ะคำถามถัดไปคำถามเขาคือว่าเมาที่สุดในชีวิต
อ๋ออ่ะเมาที่สุดที่ในชีวิต
เมาที่สุดในชีวิต
เมาที่สุดในชีวิตคือเอากลัวก่อนเลยเพราะว่ากลัวไม่ค่อยเมาเท่าไหร่
เกิดขึ้นยังไง ได้
มันก็เลยจะจำง่าย
เหรอวะ
มันก็
ในระหว่างนะคะ ที่พวกเราเมามอยหอยสังนะคะ ก็มีแม่นางสองแม่นางนะคะ มาช่วยจัดสถานที่ปิกนิกให้เราพร้อมกับผู้จัดการน่ารักมาก
เป็น ใช่เป็นคุณแม่ของนัตตี้นะคะ แล้วก็พี่สาวของนัตตี
ค่ะพี่สาวของดิฉันแล้วก็ผู้จัดการของเรา
้ ผู้จัดการแอมมี่
เป็นครอบครัวน่ารักมาก
อ้าวไม่ได้ตัดที่พวกเรานะคะ
แต่ที่แต่มาที่พวกเราไม่ทำเหี้ยอะไรเลยดอก
ทำอัดรายการอยู
ทำอยู่นะคนตายอยู่นะคน
่
ตอบยังมึงอ่ะดีอะไรฮะ
เขาถามเมาที่สุดในชีวิตที่ไหน
กูก็คือ ตุรกีโอ๊ยมีสุดกว่านั้น
เหตุอะไรขึ้น
มีสุขกว่านั้นร้องไห้กูจำได้
เออใช่ร้องไห้ ที่ไม่เจอพี่มิวนิถา
คือไอดอลเรายื่นให้อ่ะเนาะ
ใช่ไม่ปฏิเสธสักแก้ว รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อะหมายถึงว่า เดินก็เดินไม่ค่อยได้หรือว่าอะไรกูรู้สึกว่าเป็นภาระ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงกลับกับวีนะแล้ววีไปนอนคอนโดมึงโอเคป่ะวี take care มึงโอเคป่ะ
กูนอนกับมึง กูนอนกับมึง กูดูแลมึงตลอด
โอเคป่ะ
โอเคไหม
เออ
แล้วมึงร้องไห้ทำไม
ก็คือกูรู้สึกว่ากูเป็นภาระแล้วกูรู้สึกว่ากูอาจจะไม่
คือมันรู้ มันรู้สึกผิดที่มันเป็นภาระคนอื่นเขามันก็เลยร้องไห้
แล้วกูอะแล้วกูอะก็คิดเลยว่ากูอะจะไม่เมาแบบนี้อีกกูก็บอกไปพูดไปเรื่อยๆแล้วก็ร้องไห้ไปเรื่อยๆไม่ทำแล
ก็ไม่มีอีกแล้ว
้วไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วที่เมาเหรอ
ไม่มีอีกแล้วที่ไม่เมาค่ะ
อ้า
พอเมาขนาดนี้เลยจ้ะ
ของกูนั้นแม่กูยังไม่รู้นะคะ
อ่ะ
แม่กูที่จัดโต๊ะให้พวกเราอยู่ตอนนี้นะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ยิน เดี๋ยวค่อยไปดู
คือว่าเป็นเหตุการณ์ที่กูไปเที่ยวสมุยกับเพื่อนครั้งแรกเป็นการไปเที่ยวต่างจังหวัดที่ไกลๆอ่ะครั้งแรกในชีวิต ไปกับแก๊งนี้แหละแก๊งน้ำหอมอะไรแบบนี้
เออตอนนั้น
ไปกับ
น้ำหอมวี
ตอนนั้น
น้ำหอม
ยังไม่ยังไม่สนิทกับนัตตี้เลย
น้ำหอมวี ยังไม่สนิทกับแก๊งนี้นะแต่ว่ามีน้ำหอมวีเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้ว
เอออ่ะ
เออ
ก็ไปแล้วกูก็ไปทำวีรกรรมมากมายอีอีวีก็ให้กูลองอะไรที่กูไม่เคยลองในชีวิต ไปไปมามาก็คือกูตื่นมาอีกทีหนึ่งเป็นเช้าวันใหม่มึง อยู่ที่โรงแรมแล้ว
หรอ
เช้าและอยู่ในชุดนอนคอนแทคเลนส์ก็ถูกถอดออกใส่แว่นอยู่ตอนนั้น เออ
หรอ
ซึ่งไม่ได้ถอดคอนแทคเลนส์เองด้วย
ไม่มีเสื้อนะ
ไอ้เชี่ยถอดให้ยังไงวะ
ใช่ แบบเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะทุกคนใช่
อันนี้คือแย่มากมึงแล้วไม่มีเสื้อในไม่มีไม่มีกางเกงในไม่มีอะไรเลย
อันตรายมาก
แต่ว่ามีมีชุดนอนนะ
เฮ้ย
ตีน่า
get ปะ
ไม่ได้นะ
กลัวมา ก
เอางี้ ห้ามทำแบบนี้กันอีก
แต่คือกล้าทิ้งตัวพอรู้สึกว่าไปกับเพื่อนถูกไหม
อันนี้ห้ามกูอ่ะ
อ่าใช่ อันนี้มีผลมีผลนะ
ไม่ตอนนั้นคือปีหนึ่งโง่อยู่กูพูดตรงๆ
อ้าว
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลย
อุตส่าห์ปกป้อง
รู้สึกว่าสนุกรู้สึกสนุกก็เลย แต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะทุกคน
ทุกคนต้องระวังตัว
อันตรายอันตราย
โชคดีมากที่อยู่กับคนที่เราไว้ใจได้
ใช่คืออันเนี้ยเคสตี้เป็นเคสที่โชคดี
เออ
เพราะว่าเพื่อนดูแลได้
ใช่อยู่ ถู
แต่ถ้าเกิดสมมติไปกันหมดอะแล้วแบบเมากันหมดอะมันจะอันตรายนะคะ
แล้วเมากันหมด
จริง
ทุกคน
จริงไม่ควร
อันตรายอันตราย
อ่ะ
ทำ
ควรดูแลตัวเองให้ได้
อรัชพรค่ะ
มึงล่ะ
ปีหนึ่งเหมือนกัน
ไปไหน
มันจะมีร้านที่เขาสารชื่อว่าร้านมูนชาย
หรอ
มันคือเหล้าเขาเรียกว่าเหล้าป่าหนึ่งมันหวานสองเรารู้สึกว่ามันไม่เห็นเป็นไรเลยแต่พอกูรู้ตัวอีกทีอ่ะมันเป็นภาพที่กูอะยืนนั่งอยู่หน้าร้าน
มัน
แล้วรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาฟุตบาทอะคนเดียวเพราะกูไม่บอกใคร
เฮ้ย
จากภาพจำคือกูอ้วกไม่อีกไม่ได้แล้วเหมือนมันหมด หมดท้องแล้วมึง แล้วก็นั่งอยู่ตรงฟุตบาท
มึง เพื่อนมึงอยู่ไหน
เต้นกันอยู่ ข้างในเหมือน
กูบอกแล้วอีนี่ไม่มีเพื่อนไง ตอนนั้นยังไม่รู้จักเรา
พื้นฐานกูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสูถ้ากูรู้ส่วนอันเนี้ยเป็นภาระแล้วกูจะจัดการตัวเอง
จัดการตัว
อ๋อเข้าใ
ไม่
เอง
จ
บอกใครเดินออกไปเด็ดเดี่ยวนั่งอยู่นั่นก็เป็นช่วง
เออ
ประมาณนี
ที่กูรู้สึกว่าเมาที่สุดเพราะว่าร้านมูลชายเหล้าเหล้าป่า
้
มึงกูหิวแล้วอะเอาจริงๆป่ะ
มึงตอนนี้ไม่ไม่เปิดกูหิวเหมือนกัน เราไปอุ่นแซนด์วิชกินไหม
เออ อุ่นแซนด์วิชกันก่อนเนาะ
ขอกินก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาเมาต่อ
เราไปปิกนิกไปปิกนิกได้แล้ว
Let's picnic
ล้างมือ
นะคะน่ากินไหมน่ากินไหม นี่นะคะแซนด์วิชของ Good and Green นะคะ
เออ
นะคะ
ไม่ใช่มีแค่นี้ นี่ Pinterest มาก
เออ
จริงแต่ว่าแม่เตรียมมาให้จากบ้านเพราะรู้ว่าจะมาปิกนิก
ใครที่ มา นี่
เออ
เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรกุลสตรีไม่คนไทยเขาเรียกว่าอะไรวะอ๋อเจ้าอะไรอะมึงกันไม่รู้
ทำไมอ่ะ พูดไม่รู้เรื่อง มึง แม่ถามคำถามเรา
สายไหมอะ
แม่ถามว่าอะไร
หรอ สายไหมสายไหมเตี้ยสายไหม
อ๋อหรือแม่ต้องการบอกนัตตี้
อ๋อใช่
ใช่ คำถามที่คนจะต้องตอบคือคนที่กินเป็นคนสุดท้าย มึงเป็นคนสุดท้าย
อ้าวเหรอ
อืม
มีลูกกับมีนพิรวิทย์ไหม
ในเครื่อง
มี
รูปแบบไหนอะ
ทำไมอ่ะ ไม่เห็นแปลกเลย
รูปแบบไหนอะ
เออ ไม่เห็นแปลกกูก็มีนะ
เออ
เอ้า
ตู้มีเหรอ
ลูกอะไรอะอ๋อมีจบแล้วคำถามเร็วมาก อ่ะมึงคำถามนี้ง่ายๆเลยไม่ยมมาเฟืองมาไฟคืออะไรคนถามเยอะมาก
อืม อ่า ก็คือก้อยคือมายม นี่คือมาไฟดินคือมาเฟือง
กับ
เรื่องมันคือว่า
ว่า
จะตั้งชื่อบริษัทก้อยนัตตี้ดีนั่นแหละตั้งไม่ได้ มันตั้งไม่ได้เพราะว่า
จบเกมมึงอะ
เขาไม่ให้ชื่อก้อยชื่อตัวด้วยตัวจี
นั่นแหละก็เลยเปลี่ยนชื่อ เป็นชื่อพวกเราตอนก่อนหน้านี้ที่อยู่กันสามคนแสบสันแสบซ่าชื่อว่ามะยมมะเฟืองมาไฟ
ใช่ เออ ใช่
อ๋อ โอเค
แค่นั้นเลย
จบค่ะ อ่ะ จบแล้วคำถาม อันถัดไป
คือ
กู
ทำไมถึงเลิกคุยกับอัพวะ
นัตตี้ถึงเทอัพ กูไม่ได้เทอัพ
มึงเฮ
มึงเฮเว้ย
ไอ้เฮียมึงพูดความจริงนะ
จริงๆกูคุยกับอัพไปประมาณ
แล้วมึงคุยกันนานเท่าไหร่มึงบอก
คุยนานอยู่นะ คุยสี่ห้าเดือนนะปะ
อืม
ถามใครวะ
อืมถามกันถามกัน
ถามมาถามกู
ตอนนั้นอยู่กับกูอะเอาจริงป้ามันตอนนั้นอะกูรู้สึกว่ามันเป็นเพราะว่า มันมาเพราะพี่แมนด้วยอันนี้หลักๆ กูรู้สึกว่ากูคุยกับใครกูก็คือเปรียบเทียบกับพี่แมนตลอดเวลา
อืม
รู้สึกว่าอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เหมือนทำไมไม่เป็นผู้ใหญ่เหมือนคน get ป้ามันคือแบบสิ่งนั้นที่เราเคยประทับใจคนคนเนี้ย คนนี้มีไม่เหมือนเขาเลย แล้วก็เทียบเทียบเทียบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ตอนนั้นนะคิดว่าลืมได้แล้วไง
บอกไป
คือคิดว่าโอแบบว่า
อืม
move on แล้วก็เลยเหมือนไปคุยกับคนอื่นเอ
มันมันไม่ได้ตั้งใจ
ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ควรอยู่แบบนี้ ก็เลยแบบให้เขาไปดีกว่า
แล้ววันที่บอกเลิกอัพพูดว่าอะไร
มาว่าไปต่อไม่ได้แล้วประมาณนั้นนะมั้งแบบว่าเรา
อัพร้องไห้นะ แล้วมึงทำอะไรต่อไปรอบกองไฟต่อแบบ
ไม่กูร้องไห้กูเข้าไปนั่งร้องไห้คนเดียวที่ห้องน้ำมึงรู้ปะเนี่ย
เอาก่อนหน้านั้นน่ะเหรอ
มึงร้องทำไม
เออ
มึงร้องทำไม
อ้าวก็รู้สึกผิดอ่ะ
อ่าใช่มันรู้สึกผิด
มึงคนคนหนึงอยู่ด้วยกันมาตั้งห้าเดือนอยู่ดีไม่มีแล้ว มันก็ต้องสะเทือนใจบ้างเปล่า
เออวีก็ร้องไห้ ใช่ อะไรของกูพูดไปเรื่อย
ฮะ อะไรของมึงวะ
ถ้าบอกว่าคือเป็นความผิดกูเองร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
อืมอ่ำน่ารัก
อืมอ่ะมันน่ารักมาก
นั่นแหละความรักมันบังคับกันไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไปที่เรื่องถัดไปค่ะ
มึงเลยมึงอ่ะใช่
โดนโดนมึงบ้าง มึงถามคนอื่นมาเยอะแล้วทุกคนน่ะต้องรู้อยู่แล้วว่าพี่นิกกี้เนี่ยเขาเคยมี
พี่นิกกี้เขาเคยมีประวัติอันโชกโชน ทีนี้เนี่ย พอคุณคุณเพื่อนเราเนี่ยนะคะ เขาไปคบกับพี่นิกกี้เขาก็เลยอยากรู้ว่า ต้องปรับตัวอะไรบ้างไหมคุณพี่ก้อย
อืม
เรื่องเกิดมาจากเขาว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรารับรู้ไว้ อันนั้นไม่ได้รู้สึกว่าต้องปรับเปลี่ยนอะไร แ
อืม
อ่า
ต่สิ่งที่ต้องปรับเปลี่ยนแน่ๆเลยคือ ในบรรดาคนที่ก้อยคบมาในชีวิต นี่คือคนที่ขี้หึงที่สุด เป็นเรื่องที่กูรู้สึกว่ากูต้องปรับตัวเพราะว่าก้อยมีในลักษณะนิสัยของคนที่หลายๆครั้งไม่ได้คิดอะไรเยอะขนาดนั้น ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้คิดอะไรเราก็จะทำแม่งไปก่อนทำไป
อืม อืม
แต่รายนั้นเขาจะเป็นทางคิด แล้วเขาเคยพูดกับก้อยคำหนึ่งว่าบางอย่างอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับถูกหรือผิดมันเกี่ยวกับว่าชอบหรือไม่ชอบ
อืม
ถ้าคิดจะแบบอยู่ด้วยกันคบกันมันก็ต้องแคร์กันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึก
อืม
อืม
ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องปรับ
อืม
จูนคำถามถัดไป
พูดถึงเรื่องนี้กันแล้วก็มีเรื่องขี้งอนอะไรนั่นน่ะเมื่อกี้
เออ
อ่ะ
เขาถามสามคนเลยว่า กับแฟนคนปัจจุบันหรือคนที่คบอยู่ คุณเคยกระทำการอะไรที่งี่เง่าที่สุด กูให้เริ่มที่มึงเลยนะ
นี่
เพราะว่าเรื่องแบบเนี้ยมึงน่าจะทำได้
คิดไม่ออกอ่ะเยอะ คือพี่แมนเนี่ย เวลากูไปบ้านเขาเนี่ย
อืม
มันจะมีสถาปัตยกรรมที่เคยสร้างสรรค์เอาไว้ ก็เป็นรูปแบบที่เคยแปะรูปของแฟนเก่า ซึ่งกูเคยเห็นรอยนั้นอยู่แล้วด้วยนะ
อืม
แต่มันเหมือนแบบพอกูหันไปแล้วกูไม่ชอบอะรอยเหี้ยนี่แม่งน่าหงุดหงิดจริงๆเลยทำไมมันจะต้องอยู่ตรงนี้ ทุบบ้านเลย ทุบบ้าน ทุบกำแพงทิ้ง สร้างบ้านใหม่ กูไม่อยากเห็นรอยนี้
ของกูกูไม่สนอะทับเลย
จริงเหรอ
รอยนี้ไม่เคยมีในบ้านมาก่อน
คนละทาง
จริงไอ้ก้อยอ่ะแต่ว่าเป็น
อันนี้ก็ครั้งนี้กูไม่คิดเยอะ
แต่เรื่องขี้งอนอ่ะไอ้ก้อยอ่ะมันมันไม่ขี้งอนเลยนะ
ไม่ค่อยงอน
อืม
น้อยมาก
อ่ะมึงก่อนมึงก่อน
มีเรื่องงี่เง่าอะไรไหมมึงอะ
เมื่อยไหมเมื่อยไหมเมื่อยจะคัดหนึ่งที
เออ
เมื่อยคัดหนึ่งที
พาร์ทอ่ะ
อ่ะ
อ่ะหลังจากผู้จัดการเมื่อยดีมงอนยังไงว่าไป
อ่าถาม
งี่เง่าที่สุดคือวันคริสต์มาส
ยังไงอ่ะ
อ๋อ ไม่เออใช่ก้อยอยู่ด้วยวันนั้นพรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสแล้วพรุ่งเนี้ยรู้แล้วว่าพรุ่งเนี้ยไม่ว่าง
อืม
แล้วไง
เออ ก็จะไม่ได้เจอกัน
อืม
วันที่ได้เจอกันก็คือวันนี้ พอเขาเขาก็เลิกงานเสร็จงานแล้วเหมือนกันกูก็เสร็จงานแล้ว ถ้าบอกว่าเสร็จแล้วก็คือจะแบบไปไหนต่ออะไรอย่างเงี้ย
กินข้าวไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออใดๆก็คือแบบมีกิจกรรมทำต่อด้วยกันอะไรเงี้ยแต่วันนั้นคือแบบไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปนวด กูก็แบบทำไมถึง แต่ว่า
คือถ้าไปนวดอะเวลาอยู่ด้วยกันก็จะน้อยไปชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ
ถึงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยถึงสามชั่วโมงเพราะว่ามันแบบนึกออกว่าเวลาเดินทางอีก
ต้องขับรถด้วยอืมอืม
เชี่ยแสงมันไม่ได้มึง
เอาเอาเหอะมึงถ้ามันเถอะ
มา
อยู่เนี้ย
ฮัลโหล
ไอ้มึงเหมือนอยู่เต็มเลย
นี่ทำให้พี่แอมมี่ต้องขึ้นมาบนนี้เลย แอมมี่กลัวหมา
พี่ก้อยแสงจะหมดแล้วอย่าเพิ่งกิน
จริงๆมึงเดินไปแล้วมึงก็พูดก่อน มึงต้องตอบ
มีคนถามว่า แล้วก้อยกับตี้จะทำจมูกไหมทำศัลยกรรมไหมเออ
จริง ๆ อ่ะมีคนถามหลายคน
อ่ะ
ก็คือจริงๆน่ามีคนถามดีมนี่แหละ
เยอะ
แต่ว่าดีมไม่ได้ทำนะคะแต่ว่าเตียบก้อยทำนะคะ
ใช่
ถูกต้อง
เออ ต้อง
ตี้ทำ
เพราะมัน
บอกให้
ตอนไหน
สวย
ตี้ทำตอนแบบ
ใจเย็นๆทำแล้วสวยอ่ะ
ทำ
ตี้
บอก
ตั้งแต่
เด็กๆลืม
ทำตอนปีหนึ่งเข้าปีหนึ่ง
ก้อยเพิ่งทำตอนเรียนจบนะคะ ของก้อย
อีก้อยใช้กระดูก
ของก้อยใช้กระดูกนะคะ บางทีก้อยลืมไปแล้วอะว่าก้อยทำ
เทคโนโลยีอีก้อยอ่ะเป็นเทคโนโลยีที่ดีแล้ว คือ
ใช่
ของของตีเป็นยกแรก
สี่ปีค่ะของคนยุคแรก
อ๋อ ของตี้คือปีหนึ่ง
แต่กูก็ไม่คิดจะทำใหม่แล้วเพราะกูกลัวเจ็บ
ใช่ พอละ
อ่ะ เปิดรูปในโทรศัพท์ล่าสุดอ่า
อ่า มึงอะไร กูไม่มีอะไรอยู่แล
กู้ไม่อยากเห็นของใครนอกจากมึงเลย
ว
ไหนมึงลองดูดิ
กูไม่มีอะไรอยู่แล้ว นี่นะคะ โอเคไหมคะ ประมาณนี้
ขอด้วยมึงมีพิรุธมาก
มึงมึงอย่าสไลด์เยอะเกิน
ครับลาเต้หนึ่งสองสามตีนี่เดี๋ยว
หนึ่งสองครับ
อ่าตีกอล์ฟอะตีกอล์ฟ
ดีมตีดีม ดีมตีกอล์ฟสิ
เออ ตีกอล์ฟได้
จะไปออกรอบกัน
ได้ได้ได้
เออ แต่กูแต่กูตีไม่ค่อยได้
ตีตีได้ยัง ทำไม
ไม่เป็นไร เราต้องใช้ชั่วโมงบินมึงต้องตีไปเรื่อย
ใช่มันต้องว้ายแป๊บนึงแป๊บนึงรูปนี้ไม่ได้มึง เดี๋ยวเขารู้ มีรัฐบาล มีรัฐบาล
แสดงความคิดเห็น
อันนี้เพิ่งเออเป็นการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเล็ก
ๆเอ
อ่า
น้อย เอ
อ
อ
กู กูกับยอก
เออ
เน่รูปแรกตีกอล์ฟ
อ่า
เอออันนี้ไม่น่าสนใจผ่านไปเลย
อันนี้อันนี้มีเพราะว่ากินกินซูชิกับสุธิรัก
ก็คือเนี่ย
อวดนะ
อวด
บัตรประชาชนสุธิรัก
อ่ามีการเมือง
อ่
อ๋อ
การเมืองนิดหน่อย
ามีการแบบเฮ้ยโชคดีอเมริกาเป็นยังไงบ้างตัดมาเฮ้ย
รวยมากนะ แต่ยังอยากรวยมากกว่าเดิมดูท่าแล้วจากโงเฮง
อ่าโมโห
โมโห
นี่คือกูขอลองนะโอเคเขาถามว่าเนี่ย พอถ้าถ้าโควิดหมดอะอยากไปไหนกันที่สุด
อยากไปเที่ยวไหน
อ๋อ
จริง
ญี่ปุ่นก่อนเลยไหม
เออ ใกล้ๆก่อน
อยากไปญี่ปุ่นจริงๆขอพูดนะโควิดตั้งแต่รอบที่แล้วอะพวกเราทั้งหมดเจ็ดคนอะจองทุกอย่างเพื่อไปเซาท์แอฟริกา
เออญี่ปุ่นก่อนเลย ใช่ เสร็จหมดแล้ว
เออ
เสร็จหมดแล้ว แล้วคือแม่งน่าไปมาก คือกำลังจะได้ไปแล้วจริง ๆอะ
มึงมันคืออาทิตย์หน้ากูจำได้เลย
ใช่
เพราะกูร้องไห้นะ
ใช่ไอดิมร้องไห้นะผอมก็ร้องไห้
ประมาณแบบ อาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราติดตามว่าเราจะไปไหนกันหลังโควิด
การ
ปิดด้วยคำถามนี้คำถามนี้กูยังเดินไม่ถึงบ้านมึงสักที
มา ไม่เป็นไร
นิสัยแปลกๆที่คนอื่นไม่รู้ กูบอกเลยมึงอะอีฟันขาว
อ๋อ มึงแปรง
อ๋อ
ไอตี้ชอบแปรงฟันแบบมาก
กูไม่ได้ชอบแปรงฟันแต่ว่ากูอ่ะแค่รู้สึกว่าต้องการความสะอาดถึงขั้นสุด
อ้าว
แปรงนานแล้วก็แปรงสองรอบ
แปรงสองรอบ
แล้วมันมึงเข้าใจป่ะว่าถ้าแปรงเยอะเกินไปฟันจะสึก
มึงอะไม่ได้รู้ มึงรู้เพราะกูบอกมึงไปทำ
เลิงอ๋อใช่มึงบอกกูถูกแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ ทุกคน
เราก็แปรงฟันแรงไม่ดีนะคะ อันนี้เก็บไปเป็นข้อมูลเฉยๆ
แปรงฟันแรงเป็นยังไงอะ
เออให้อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะกูก็เล่นไปก่อน
อ่ะ แล้วมึงล่ะ
อ่ะ
มึงตอบไลน์ช้ามาก
อ๋อ ตอบไลน์ช้าใช่
ทั้งทั้งที่เป็นคนที่จับโทรศัพท์ตลอดเวลาขอเล่านี้ล่าสุด
ใช่
มีงานตอนเที่ยง
อ๋อ อ ใช่
เที่ยงประมาณเที่ยงสี่เที่ยงห้านาที ผู้จัดการอีกคนหนึ่งโทรมาหากูว่า ติดต่อดีมไม่ได้เพราะว่าดีมไม่รับโทรศัพท์เลยแล้วแบบดีมมีงานกูก็แบบ
เออ
ไอ้แล้วตอนนั้นเป็นช่วงแบบกักตัวต้องไลฟ์ไลฟ์ในคอนโดเพราะว่า
ใช่ ต้องกักตัวด้วยอยู่อยู่ในคอนโด
เออแล้วอยู่คนเดียว คือนางไม่เคยไปสายไม่เคยแบบ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องงานนางจะแบบไม่ได้ กูก็เลยแบบอีเหี้ยดีมแม่งเป็นอะไรแน่
กูกูตื่นมาอีกทีอ่ะ คือมีคนมาได้ยินเสียงกิ่งจากห้อง แล้วก็ลุกมาแบบเลอะแบบเบลอเบลอแบบไม่รู้เรื่องว่าแบบเชี่ยมีมีไลฟ์มีเฮียอะไรจำอะไรไม่ได้เลยพอไปถึงเขาบอกว่าเนี่ยมีคนมาตามเหมือนว่าคุณดีแบบมีงานอะไรเงี้ย พอดูอีกทีคือแบบ missed call เยอะมาก
ๆเยอะสิของกูน่าจะมีสักสิบห้าอ่ะของมึง
คือกูจะเป็นคนที่แบบว่าทุกอย่างเกิดขึ้นในหัวกูเร็วมากแปลกเหรอ
แต่กูมา
ก็ไม่แปลกอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่อง
มัน
ก็ไม่ถึง
แปลก
ก็ไม่ใช่เรื่อง
กับแปลก
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
แปลกปะ ก็คือเอาเป็นว่าไม่ว่าเราจะแปลกกันแค่ไหนนะคะ เราก็มาอยู่ร่วมกันด้วยกันอย่างอย่างอย่างดีและมีความสุขของคน อย่าลืมนะคะ ฝากช่องค่ะ GoyNattyDream นะคะ กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์นะคะ แล้วกด subscribe ด้วยค่ะจะถึงล้านแล้ว
ช่วงนี้ถ้าสมมติใครรู้สึกว่าเอออยากไปเที่ยวแล้วไม่รู้ว่าไปเที่ยวไหนได้ก็รถบ้านอาจจะเป็น choice นะ
อ่าจริงจริงถูกต้อง
เออจริง เหมือนได้ย้ายที่
โอเค ระหว่างนี้เดินไปค่ะ
อุ้ยเรื่องนี้ต้องเล่า กูอ่ะ มีต้นมะพร้าวเยอะมากใช่ปะแล้วกูอ่ะก็กินมะพร้าวเยอะมากจนกูเข้าโรงพยาบาล
พอระหว่างเราติดคอเหรอ
ไม่ใช่
อีเลมอนปลอมเนี่ย ชีสเค้กปลอม
นี่ก็เป็นห้องนอนนิดหน่อย
อ๋อเป็นห้องนอนแบบนี้
อ๋อ